นี่ครับผมเมื่อเราเปลี่ยนกระถางนะครับ จะได้ขวดที่สวยนะครับ มองเห็นรากได้ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับผม พบกับรายการ ต้นไม้สไตล์บังนะครับผม เพื่อนๆครับวันนี้นะครับบังมีต้นไม้ที่พิเศษอยู่ต้นหนึ่งนะครับ บังเองก็อยากจะมานำเสนอ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ต้นนี้นะครับมันมีชื่อว่าเอื้องหมายนาด่างนะครับผม ถ้าหากว่าเพื่อนๆได้ติดตามคลิปของบังนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้เห็น ในการทำต้นไม้ต้นนี้ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ บังจะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน กระถางที่ใช้ปลูกนะครับ แล้วก็เพิ่มเครื่องปลูกให้กับเขานะครับผม เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ อันนี้นะครับมันเป็น สายเคเบิลนะครับ สงสัยคงต้องตัดนะครับ แล้วก็ มีบางใช้ หลอด นะครับแบบใส เพื่อที่จะต้องการตามให้มันได้ขึ้นฟอร์มสูงนะครับ เดี๋ยวจะแต่งใบที่เสียออกก่อนนะครับ ดูดิ ไอ้สีน้ำตาลนี่คือใบที่เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้คือความคงความเป็นด่างอยู่ อันนี้จริงๆแล้วไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นี่ใบมันจะเหลืองแล้วนะครับ บางเองก็ต้องตัดด้วย โอเค หลังจากนั้นนะครับผม เดี๋ยวลงมากะ ปริมาณดูนะครับ ว่าควรใช้เท่าไหร่ อ๋อบางลืมบอกนะครับ เครื่องปลูกที่บางใช้นะครับ เป็นเม็ด popper นะครับ เม็ด popper ตัวนี้นะครับ ไซส์ S นะครับ ไซส์เล็กสุด มันมีทั้งหมด 3 ไซส์นะครับ S M L เครื่องเดิมนะครับปลูก M เบอร์ไซส์ L แล้วข้างล่างตรงนี้เป็น ไซส์ M ผสมไซส์ S นะครับ ตอนนี้ก็คือว่าพวกไซส์ M กับ L เนี่ย มันหมดนะครับ บางก็เลยใช้ไซส์ S แทนทั้งหมดเลย วิธีการนะครับก็ต้องแบบ ระวังนิดนึง นะครับ จะตีกระถางแตกมันก็เสียได้กระถางอีกใช่ไหมครับ บางจะใช้วิธีการเทนะครับ เขย่าเขย่าเขย่า เบามือที่สุดนะครับถ้าหากว่า แรงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวต้นมันจะหักได้ ใช้ก้านนี้ขยายออกไปนะครับ เพื่อที่จะไล่ข้างในมันออกมา เขา แน่นมากเลยนะครับ โอ้ ครับผม เพื่อนๆลองดูรากดิครับ นี่เยอะทีเดียว นี่ถ้าหากว่าย้ายนะครับ ถ้าว่าอีกไม่นานนะครับผมก็ เดี๋ยวต้องแทงหน่อใหม่ขึ้นมานะครับ ความจริงแล้วก้อนหินแบบนี้ ตอนเปลี่ยนแล้วนะครับไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะครับ เดี๋ยววางให้สูงๆเพื่อนได้เห็นโอ้เกือบไปครับ อัลฮัมดุลิลละห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอเค ลงกันไปเลย จัดฟอร์มมันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่ลงไป เห็นไหม บังขอเตือนก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าจะทำตามต้อง ระวังด้วยนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะปลูกกับน้ำแบบนี้ ปลูกกับไม้ป๊อปเปอร์เนี่ย50-50นะครับกว่าจะรอด บางเองก็แบบอยากทดลอง อยากเล่นไปเรื่อย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะฟอร์มให้มันมาเกาะแบบนี้ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เติมน้ำให้เขาหน่อยครับ ให้เต็มไปเลยนะครับ นี่ครับ จัดแล้ว ระวังอย่างเดียวคือว่าอย่าปล่อยให้น้ำแห้งนานนะครับ อย่าปล่อยให้น้ำแห้งนานดูใบเถอะ ขาวโบ๊ะเลย อย่าปล่อยให้น้ำแห้งนานเพราะว่าถ้าหากว่าแห้งนานๆเนี่ย ต้นไม้มันจะขาดน้ำพอขาดน้ำเนี่ยมันจะเฉานะครับ ใส่น้ำเยอะได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่กว่ามันจะอยู่กับน้ำได้เนี่ยแหละมันต้องใช้เวลานะครับ เสียไปเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆที่จะเอาไปทำตามนะครับควรพิจารณาก่อนนะครับผม ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับอยากทำตามนะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิป ที่บังได้สาธิตวิธีการทำให้ดู ได้นะครับผม ข้อดีนะครับบังจะบอกถึงข้อดี ของการปลูกกับน้ำนะครับคือเราสามารถที่จะวางไว้ในบ้าน แล้วก็แบบอากาศโล่งๆเนี่ยได้แล้วก็ แบบคนไม่ค่อยมีเวลาที่จะมารดน้ำนะครับ คือให้ครั้งเดียวเนี่ยเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เลยก็ว่าได้นะครับ มันก็เหมือนกับการที่ว่าเราเลี้ยงกัน แบบ หล่อน้ำก้นกระถางนั่นแหละแต่นี่ก็คือเปลี่ยนจากหล่อน้ำก้นกระถางมาเลี้ยงกับน้ำแทนเลย นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย บางอยากจะให้เพื่อนๆปลูกกับดินมากกว่านะครับเพราะว่าในดินเนี่ย มันมีแร่ธาตุและอาหารที่ต้นไม้ต้องการเป็นจำนวนมากนะครับ น้ำเนี่ยมันเป็นแค่สารเคมีที่มาปรุงแต่ง ให้ปุ๋ยเขาเพิ่มนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆจะทำตามเนี่ยควรพิจารณาดูก่อนนะครับผม คลิปนี้นะครับบังก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของบังเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวบังจะมาเปลี่ยน เจ้าต้นมอนสเตอร่ากันบ้างนะครับผมฝากติดตามรับชมกันเลยครับ ขอบคุณมากครับ